ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาตามหาไข่ไก่ต๊อกนะครับก็วันนี้จะมาเก็บไข่ไก่ต๊อกนะครับ ก็สำหรับไก่ต๊อกของเรานะครับมันไข่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับเราต้องหาเก็บเอานะครับอย่าง เนี่ยครับประมาณสักสองสามวันอย่างเงี้ยผมก็ต้องต้องมาหาเก็บทีนึงนะครับ ก็เขา เขา มีรังให้ไข่แต่ก็ไม่ไข่นะครับธรรมชาติของเขาก็จะไข่ไปเรื่อยไปทั่วนะครับ อันนี้อันนี้คือที่ผมเลี้ยงนะครับแต่ที่อื่นนี่ไม่รู้นะครับ ก็บางทีก็เจออยู่ข้างนอกนะครับบางทีก็เจออยู่ข้างในหมกอยู่ตามใต้โต๊ะใต้เล้าไก่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้อาหารพวกเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ โรดออสครับโอ้โหดำๆ เข้มๆนะครับโรดออส ตอนนี้ก็เริ่มที่กลับมาไข่แล้วนะครับตัวเมียของโรดออสเตรเลียนะครับ นี่ครับ ดูครับนี่ครับ โรดออสเตรเลียครับยังงงครับดูกล้องดูกล้อง ไอที่ร้องร้องนี่เล็กฮอนนะครับเสียงร้อง นะครับโรดไอแลนด์เรดออสเตรเลีย ตัวผู้ มันจะจิกกล้องหรือเปล่า เออ ขอดูหน้าหน่อย <laughs> นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นออสตราลอปนะครับ นี่ครับออสตราลอปออสเตรเลียครับ นี่ มาแล้วมาแล้วมันจะมาจิกกล้องแล้ว งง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 ง ตะแคงดูครับตะแคงดู ไหนไหนไหนเจ้าจิกอะ มีตัวผู้ครับดูครับหน้าตาก็แอบแบลนะครับเอาเรื่องนะครับ กล้องโฟกัสกันนี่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 มองมองมอง อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ สำหรับตัวเมียอยู่นู่นครับอยู่ข้างนอกนะครับนี่นี่ตัวตัวเมียนี่นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ อันนี้ก็ตามครับตามกล้องครับตัวนี้ครับ <laughs> มาดูบาพลีมัดล็อกครับตรงนี้ครับเป็นบาพลีมัดล็อก หน้าตาแดงนะครับหน้าแดง หงอนแดงใช้ได้ครับ โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นนี่ครับ บาพลีมัดล็อกครับ แล้วก็อันนี้เป็นโรสนะครับโรสอเมริกานะครับโรสอเมริกา นี่ โรสอเมริกาครับ นี่ตัวเมีย สองตัวครับผู้หนึ่งเมียสองไข่ดีมากนะครับ ฝั่งนี้บรามาครับ นี่ครับหน้าตาเอาเรื่องใช้ได้ครับบรามาตัวใหญ่นะครับตอนนี้ไข่ก็ไข่ดีมากเลยนะครับได้ วันละหนึ่งฟองเลยนะครับสำหรับบรามานะครับ นี่ตัวเมีย นี่ครับก็ไข่มีเชื้อเกือบทุกฟองนะครับวันนั้นที่เรา ที่เราส่องเชื้อนะครับสำหรับบรามานะครับไปครับเดี๋ยวเราพาไปเก็บไข่นะครับ ไข่ไก่ต๊อกนะครับไปหาเก็บครับต้องหาเอาครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับเดี๋ยวเก็บใส่กระมังครับ เริ่มจากที่นอนเขานี่เลยครับ นี่ผมเห็นแวบๆนี่ครับ หนึ่งฟองครับ เนี่ยครับลักษณะแบบนี้นะครับไข่ไก่ต๊อก นี่ ตรงนี้อีก สองฟองอันนี้น่าจะไข่วันนี้ครับ ไม่อยู่เลยยังใหม่ สองฟอง สามฟอง นี่ครับ สามฟองแล้วครับเดี๋ยวไปหาเก็บนะครับ ต้องหาเก็บเอานะครับเพราะว่าเขาไม่ไข่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ โอ้โหเดี๋ยวการกระทบกระเทือนเดี๋ยวผมเอาฟางใส่ดีกว่า ข้างนอกนี่เห็นแวบๆนี่ครับ สี่ฟองครับโอ้โหนี่เปื้อนหน้าดู สี่ฟองนะครับ ไข่ไม่เป็นที่เป็นทางอยู่ข้างในด้วยครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับข้างใน ตรงนี้ครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เข้าไปดูกันสี่ฟองแล้วครับ ฟองเดี๋ยวเปิดประตูเข้าไป โอ้โห นี่น่าจะสายไฟเยอะหน่อย นี่ใช่ปะ ห้าฟองนี่ครับ ห้าฟอง นี่ครับหกเจ็ด เจ็ดฟองหน้าประตูนี่ครับ <laughs> นี่ แปด เก้า โอ้โหไข่ไม่เป็นที่เป็นทางจริงๆเก้าฟองแล้วครับ ฝั่งนี้มีไหม นี่ สิบฟอง นี่นี่ในซอกในรู สิบฟองนะครับ น่าจะไม่มีแล้วเดี๋ยวดูข้างนอก นี่ก็ สิบเอ็ดฟอง นี่ครับ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ปะเออใช่ อันนี้ไม่ใช่นะครับสิบฟอง สิบฟองครับก็มาหาดูตรงที่เขาเคยไข่นะครับไม่มีนะครับบริเวณซอกนะครับ ที่เรามาทำคลิปเก็บไข่ไก่ต๊อกกันคราวก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้มีเกือบยี่สิบฟองเลยครับตรงนี้ครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ไก่ต๊อกนะครับเดี๋ยวไปดูไก่ต๊อกกันสักหน่อยว่าจะอยู่ตรงไหนครับนี่อยู่เนี่ยครับ นี่อยู่ในคอกที่เราไปเก็บไข่เข้ามาเมื่อกี้ครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเอออีกอีกพวกนึงครับอีกแก๊งนึงอยู่บนหลังคาเนี่ยครับ เขาจะชอบบินนะครับชอบบินขึ้นบนหลังคาแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ บางทีเขาอาจจะไข่ข้างนอกก็มีนะครับ เนี่ยครับแต่เราหาไม่เจอนะครับอันนี้อันนี้แค่หาในในนี่ครับ ในบริเวณเล้าบริเวณฟาร์มนะครับ โอ้ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับผมเป็นหวัดเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ เมื่อวานเห็นไก่งวงนี่ครับ ไก่งวงเขาเริ่มไข่แล้วนะครับนี่ หนึ่งฟองครับนี่ครับ ไข่อีกแล้วครับไก่งวง เดี๋ยวเอาไว้เป็นเพื่อนพวกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมามาเก็บอีกทีนึง โอ้มาแย่งกันกกมา แย่งกันกกไข่นะครับเมื่อวานเรามาส่องเชื้อไก่พวกนี้ครับ เนี่ยมาแย่งกันกก รังพวกนี้ก็ไม่ไม่ไข่กัน ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ นี่ มันมาไข่อยู่หลังเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอาไข่ ไข่ไก่งวงไว้นี่เดี๋ยวให้เขามาไข่เพิ่มนะครับแล้วเราค่อยเก็บไปเป็นชุดนะครับอีกทีนึงนะครับ นี่เป็นบลับเบอรี่ที่อัปเดตเมื่อวานนะครับเดี๋ยวผมก็จะสูบน้ำใส่สระตื้นๆนี้ให้เขาเล่นน้ำให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเป็ดนี่ต้องเล่นน้ำนะครับนี่น้ำก็หมดละ นี่ครับ ส่วนไก่งวงครับครับวันนี้ก็พามาอัป อัปเดตพวกพ่อแม่พันธุ์บางส่วนนะครับแล้วก็พามาหาเก็บไข่ไก่ต๊อก ที่หายไปนะครับเราก็ เก็บได้ประมาณสิบฟองนะครับสิบฟอง เนี่ยครับชุดพ่อแม่พันธุ์ของไก่งวงนะครับก็ตัวผู้ตัวเมียนะครับผู้หนึ่งเมียสามนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยครับ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปอัปเดตอะไรนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม นี่ครับโอ้ไก่งวง เริ่มไข่แล้วครับ